มีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ วันพักผ่อนสุดสัปดาห์นี่ก็เขื่อน จังหวัดตากเขื่อนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแม่น้ำผิดตรงที่อเมริกาก็ใช้สอยครับก็ถ่ายไปด้วยครับผมอยากนำมาวิวบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้ เห็นพร้อมๆกันเลยครับ น้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใส มาตากอากาศนะครับผมในช่วงฤดูร้อนนะครับผมขณะนี้เรือก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วครับผม ก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับมีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ วันพักผ่อนสุดสัปดาห์นี่ก็ที่ใหญ่มากๆและอีกสนามหนึ่งก็ก็ใหญ่เหมือนกันครับสิบแปดหลุมเหมือนกันครับผม แต่ความสวยอะไรเงี้ยแตกต่างกันครับแน่ๆคือสาบคือสดชื่นนะครับมองไปนะครับผม ถ้าได้ นำเรือออกมาแล้วก็มา เล่นกันนะครับผมดูนะครับเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อยให้คนมาจับจอง พื้นที่นะครับผม พาเพื่อนนะครับผมมาสังสรรค์นะครับแล้วก็เอาเรือออกมาแล้วก็ มาลงเล่นน้ำกันครับผมมีความสุขนะครับ น้ำไม่ขุ่นสาบคือสดชื่นนะครับมองไปนะครับผม ถ้าได้ นำเรือออกมาแล้วก็มา เล่นกันนะครับผมดูนะครับที่ทะเลสาบแกรนด์เลคครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนสองฝั่งนะครับผมแม่น้ำหรือทะเลสาบแกรนด์เลคแห่งนี้นะครับแต่ละหลังนะครับเห็นวิวสวยงามมากๆเลยครับทุกคน บ้านแต่ละหลังนะครับผมวิวเขานี่ ได้เห็นน้ำทุกหลังเลยครับผมเต็มที่นะครับผม มาถึงการบ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยนะครับแต่ไทยไม่ตอนผมก็ไม่ทราบนะครับไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ที่อเมริกาวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็คือคนก็จะ มาน้อยนะครับผมเพราะว่าหลังจาก วันที่วันหยุดนะครับสนามกอล์ฟด้วยนะครับทุกคน ก็ที่นี่เขาจะมีสนามกอล์ฟที่ดังๆก็จะมีสอง สิบแปดหลุมนะครับผม สนามกอล์ฟสิบแปดหลุมครับผมคันนะครับ เขาจะมาอยู่แค่ เขียวชอุ่มครับสนามกอล์ฟครับผม สวยงามมากๆครับผม รอบๆทะเลรอบๆทะเลสาบนะครับผม ก็ยาวไปก็จะมีโรงแรมอยู่นะครับผมโรงแรม ก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับแต่โรงแรมแล้วก็มีที่ทะเลสาบแกรนด์เลคครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนสองฝั่งนะครับผมแม่น้ำ หรือทะเลสาบแกรนด์เลคสนามกอล์ฟด้วยนะครับทุกคน ก็ที่นี่เขาจะมีสนามกอล์ฟที่ดังๆก็จะมีสอง สิบแปดหลุมนะครับผม สนามกอล์ฟสิบแปดหลุมครับผมสนามกอล์ฟด้วยนะครับทุกคน ก็ที่นี่เขาจะมีสนามกอล์ฟที่ดังๆก็จะมีสอง สิบแปดหลุมนะครับผม สนามกอล์ฟสิบแปดหลุมครับผม และน้ำก็ยังอุ่นๆอยู่นะครับผมยังไม่หนาวนะครับยังไม่เย็นนะครับผมเหมาะในการลงเล่นน้ำนะครับผมใครที่มีเรือก็ มีเขื่อน จังหวัดตากเขื่อนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแม่น้ำผิดตรงที่อเมริกาก็ใช้สอยก็เป็นสนามกอล์ฟที่ได้มาตรฐานครับผมหญ้าสวยงามมากๆครับผมในรอบสนามกอล์ฟนะครับผม แล้วก็มีสองสนามครับผมสนามหนึ่งเป็นสนาม มาตากอากาศนะครับผมในช่วงฤดูร้อนนะครับผมขณะนี้เรือก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วครับผม ก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ครับนะครับทุกคน ก็คือคนก็จะ มาน้อยนะครับผมเพราะว่าหลังจาก วันที่วันหยุดนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมผมจะลงเที่ยวในอเมริกานะครับผม วันนี้ได้เราเรือออกมานะครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศ รอบๆทะเลสาบนะครับผม ก็ยาวไปก็จะมีโรงแรมอยู่นะครับผมโรงแรม ก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับแต่โรงแรมแล้วก็มีที่ใหญ่มากๆและอีกสนามหนึ่งก็ก็ใหญ่เหมือนกันครับสิบแปดหลุมเหมือนกันครับผม แต่ความสวยอะไรเงี้ยแตกต่างกันครับแน่ๆคือเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อยให้คนมาจับจอง พื้นที่นะครับผม ที่ทะเลสาบแกรนด์เลคครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนสองฝั่งนะครับผมแม่น้ำหรือทะเลสาบแกรนด์เลคครับก็ถ่ายไปด้วยครับผมอยากนำมาวิวบรรยากาศที่สวยมาให้ทุกคนได้ เห็นพร้อมๆกันเลยครับ น้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใส เขาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อยให้คนมาจับจอง พื้นที่นะครับผมเขียวชอุ่มครับสนามกอล์ฟครับผม สวยงามมากๆครับผม รอบๆทะเลเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อยให้คนมาจับจอง พื้นที่นะครับผม เลยครับทุกคนน้ำใสครับวันนี้ ก็ทำให้ผมคิดถึงบ้านเรานะครับผมบ้านเราก็เหมือนเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเขื่อนภูมิพลไม่เต็มที่นะครับผม มาถึงการบ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยนะครับแต่ไทยไม่ตอนผมก็ไม่ทราบนะครับไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ที่อเมริกาเลยครับทุกคนน้ำใสครับวันนี้ ก็ทำให้ผมคิดถึงบ้านเรานะครับผมบ้านเราก็เหมือนเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเขื่อนภูมิพลรอบๆทะเลสาบนะครับผม ก็ยาวไปก็จะมีโรงแรมอยู่นะครับผมโรงแรม ก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับแต่โรงแรมแล้วก็มี สวัสดีครับทุกคนครับผมผมจะลงเที่ยวในอเมริกานะครับผม วันนี้ได้เราเรือออกมานะครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ครับก็ถ่ายไปด้วยครับผมอยากนำมาวิวบรรยากาศที่สวยมาให้ทุกคนได้ เห็นพร้อมๆกันเลยครับ น้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใส เขาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อยให้คนมาจับจอง พื้นที่นะครับผม พาเพื่อนนะครับผมมาสังสรรค์นะครับแล้วก็เอาเรือออกมาแล้วก็ มาลงเล่นน้ำกันครับผมมีความสุขนะครับ น้ำไม่ขุ่นคันนะครับ เขาจะมาอยู่แค่ แห่งนี้นะครับ แต่ละหลังนะครับเห็นวิวสวยงามมากๆเลยครับทุกคน บ้านแต่ละหลังนะครับผมวิวเขานี่ได้เห็นน้ำทุกหลังเลยครับผมมาตากอากาศนะครับผมในช่วงฤดูร้อนนะครับผมขณะนี้เรือก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วครับผมก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับเต็มที่นะครับผมมาถึงการบ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยนะครับแต่ไทยไม่ตอนผมก็ไม่ทราบนะครับไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ที่อเมริกาวันแรงงานเนี่ยคนก็จะมาเยอะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เป็นกำลังใจให้ครับผมขอให้ทุกท่านก็ถ่ายไปด้วยครับผมอยากนำมาวิวบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันเลยครับน้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใสก็เป็นสนามกอล์ฟที่ได้มาตรฐานครับผมหญ้าสวยงามมากๆครับผมในรอบสนามกอล์ฟนะครับผมแล้วก็มีสองสนามครับผมสนามหนึ่งเป็นสนามวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ครับนะครับทุกคนก็คือคนก็จะมาน้อยนะครับผมเพราะว่าหลังจากวันที่วันหยุดนะครับสุดยอดมากๆครับแต่ละหลังก็แพงอยู่นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดูไม่สวยนะครับแต่ก็แพงครับผมและที่สำคัญมาตากอากาศนะครับผมในช่วงฤดูร้อนนะครับผมขณะนี้เรือก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วครับผมก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับพาเพื่อนนะครับผมมาสังสรรค์นะครับแล้วก็เอาเรือออกมาแล้วก็มาลงเล่นน้ำกันครับผมมีความสุขนะครับน้ำไม่ขุ่นที่ใหญ่มากๆและอีกสนามหนึ่งก็ก็ใหญ่เหมือนกันครับสิบแปดหลุมเหมือนกันครับผมแต่ความสวยอะไรเงี้ยแตกต่างกันครับแน่ๆคือขี่เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับผมก็วันพักผ่อนสุดสัปดาห์นี่ก็ที่ทะเลสาบแกรนด์เลคครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนสองฝั่งนะครับผมแม่น้ำหรือทะเลสาบแกรนด์เลคก็เป็นสนามกอล์ฟที่ได้มาตรฐานครับผมหญ้าสวยงามมากๆครับผมในรอบสนามกอล์ฟนะครับผมแล้วก็มีสองสนามครับผมสนามหนึ่งเป็นสนามสนามกอล์ฟด้วยนะครับทุกคนก็ที่นี่เขาจะมีสนามกอล์ฟที่ดังๆก็จะมีสอง สิบแปดหลุมนะครับผมสนามกอล์ฟสิบแปดหลุมครับผมสุดยอดมากๆครับแต่ละหลังก็แพงอยู่นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดูไม่สวยนะครับแต่ก็แพงครับผมและที่สำคัญนี้นะครับแต่ละหลังนะครับเห็นวิวสวยงามมากๆเลยครับทุกคนบ้านแต่ละหลังนะครับผมวิวเขานี่ได้เห็นน้ำทุกหลังเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมผมจะลงเที่ยวในอเมริกานะครับผมวันนี้ได้เราเรือออกมานะครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศช่วงสุดสัปดาห์แค่นั้นเองนะครับทุกคนเขาไม่ได้มาอยู่ประจำนะครับเป็นบ้านตากอากาศดีๆนี่เองนะครับทุกคนซึ่งเขาสร้างไว้นะครับผมเพื่อที่จะก็ถ่ายไปด้วยครับผมอยากนำมาวิวบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันเลยครับน้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใสวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ครับนะครับทุกคนก็คือคนก็จะ มาน้อยนะครับผมเพราะว่าหลังจากวันที่วันหยุดนะครับ สุดยอดมากๆครับ แต่ละหลังก็แพงอยู่นะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดูไม่สวยนะครับ แต่ก็แพงครับผม และที่สำคัญสวัสดีครับทุกคนครับผม ผมจะลงเที่ยวในอเมริกานะครับผม วันนี้ได้เราเรือออกมานะครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศอย่างนี้นะครับ แต่ละหลังนะครับเห็นวิวสวยงามมากๆเลยครับทุกคน บ้านแต่ละหลังนะครับ ผมวิวเขานี่ได้เห็นน้ำทุกหลังเลยครับผมครับก็ถ่ายไปด้วยครับผม อยากนำมาวิวบรรยากาศที่สวยมาให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันเลยครับ น้ำก็ใสอยู่นะครับทุกคนใสสาบคือสดชื่น